สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot นะคะวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคน Energy นี้ก็จะเป็นคลิป random ที่ไข่มาส่องพลังงานที่มันเข้ากันยานะ มันจะเป็น Energy แบบว่ารวมๆแชร์พลังงานกัน แล้วเป็น random ที่เกี่ยวกับ Energy ที่แบบว่าใครจะส่องไพ่ของ งานเงินรักอะไรแบบเนี้ย ลองดูพลังงานดูว่าเป็น Energy แนวทางไหน แนวโน้มประมาณไหน แล้วก็ฝากทุกคนมาติดตามด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ไว้กันตรงนี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ใครที่จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ KHAIDOZ ตามนี้นะคะ KHAIDOZ ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงที่แบบว่าด่วน 199 ถามไพ่ไม่เกิน 3 ข้อสั้นๆ อ่านไพ่ไม่เกิน 5 นาทีประมาณนี้ แล้วก็โปรหลักก็จะเป็นโปรที่คนจองเยอะมากเพราะมันคุ้มสุดได้ทั้งเซตไม่ว่าจะเป็นได้ไพ่รัก ได้ไพ่รวม 15 ใบ แล้วก็ได้ไพ่เจาะคำถามก็คือ 3 เซตอยู่ใน 1 โปร แล้วมันก็จะต่างกันตรงที่ว่าในแต่ละโปรหลักมีราคาที่ไม่เท่ากันเพราะโปรหลักแต่ละโปรจะเจาะคำถามได้มากน้อยไม่เท่ากัน ยิ่งโปรหลักที่ถามเยอะราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โปรหลักจะเริ่มต้นที่ 399 คุ้มมากเลยนะ คุ้มมากๆ ทีนี้ก็จะมีโปรส่องความรู้สึกที่เป็นโปรเอาไว้แบบว่าใช้ส่อง feeling คนโดยเฉพาะ ใช้ไพ่พิเศษในการส่องความรู้สึกว่าตอนนี้คนคนนี้รู้สึกยังไง มีแนวโน้มแบบไหน พลังงานข้อความขึ้นมาอย่างไรอะไรแบบนี้ จะเป็นไพ่หายาก นะคะ จะเป็นโปรสองที่ใครทำอยู่โปรเดียว ราคาเดียวเลย แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์สวยๆ ที่ใช้ไพ่สวยๆ แล้วก็ใช้ต้องบอกว่าราคานี้ได้ไพ่เท่านี้หายากมาก และของแต่ง แล้วก็การแต่งข้อความบวกทุกๆอย่างเลย หายากมากๆกับ artwork ที่ราคาแค่นี้เท่านั้นนะคะวอลเปเปอร์ของไข่แค่ 299 เท่านั้น เพราะว่าปกติงาน artwork แบบนี้ราคาหลายๆที่จะหลายร้อยมาก และบางที่เป็นพันนะคะ ก็ยังไงก็เอามาช่วยหนุนดวงกัน เอาไปช่วยเสริม เอาไปช่วยแบบว่าเหมือนแบบหนุนพลังงานด้วยไพ่ แล้วก็เวลาที่ใครแบบใช้วอลเปเปอร์คือพยายามอธิษฐานจิต หรือพยายามแบบว่า เหมือนแบบให้พลังงานกับไพ่ด้วยอะไรแบบนี้รับพลังงานจากไพ่แล้วก็ให้พลังงานกับไพ่ด้วยนะ ทีนี้ ขอมาดูหน่อยนะว่า ไพ่ในวันนี้นะคะ จะสับแบบเร็วๆ ดูหน่อยสิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง นะคะทุกคนไหนมาดูหน่อยสิ พลังงานเริ่มที่ไพ่ Energy ของ งานก่อน ขอดูหน่อยนะว่าพลังงาน Energy พลังงานไพ่ในเรื่องงานนะคะ อันนี้เป็น Energy รวมๆนะทุกคนมาดูแชร์กันพลังงานกันหน่อย พลังงานเรื่องงาน การงานของหลายๆท่านนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง การงาน ดวงการงานไพ่จะขึ้นอย่างไร ดวงการงานในช่วงเดือนกันยายนพลังงานเป็นอย่างไรบ้างขอดูนะคะ ดวงการงานในเรื่อง ดวงการงาน ในเดือนกันยายน ดวงการงานในเดือนกันยายนของหลายท่านจะเป็นอย่างไร ว้าว ดวงการงาน อู้ ว้าว พลังงานมี energy ไพ่ตกออกมาแบบนี้ ไพ่ตกออกมา คือไพ่ตกออกมาแล้วเป็นไพ่ในกองที่สวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย คือ energy ตรงเนี้ยไข่มีความรู้สึกว่าพลังงานแนวโน้มการงานเนี่ย มันจะมีโอกาสดีๆสำหรับบางท่านตรงนี้ที่มารับพลังงานบวกหรือรวมถึงสำหรับบางท่านตรงนี้ที่ energy link กับพลังงานพวกนี้ ไพ่คุณมี1ดาบ1เหรียญก้อนแล้วก็ไพ่ตรงนี้ที่ตกมา สี่ไม้เท้า energy สวยมาก นี่คือไพ่ที่แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นไพ่ใหญ่อะไรที่เป็น major แต่มันเป็นไพ่ที่บวกหมดเลยค่ะ มันเป็นไพ่ของเขาเรียกว่าโอกาสที่ดี แล้วก็มี energy ของเขาเรียกว่าความมั่นคง จุดเริ่มต้นที่มีในเรื่องของความมั่นคงทางการงาน หรือใครบางคนที่รอโอกาสที่มั่นคงในเรื่องของการงาน ใครบางคนที่รอโอกาสดีๆที่เป็นเหมือนแค่ว่าการงานคุณดึงในเรื่องของ เงินก้อนเข้ามา ดึงในเรื่องของความสุขเข้ามา มันมี energy ของความสุขที่อยู่ในไพ่นี้ แล้วก็เป็นพลังงานที่มี energy แนวโน้มที่แบบแค่ว่าการงานของคุณจะนำพาในเรื่องของเงินก้อนหรือโอกาสดีๆเข้ามาให้ แล้วก็พลังงานตรงนี้ พลังงานหนึ่งดาบเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ มันเป็นหมายให้กับว่า มันมีในเรื่องของการเริ่มต้นที่มันแบบ มีความสำเร็จรออยู่ เพราะมันเป็นไพ่ที่มีมงกุฎอยู่ตรงนี้ในดาบด้วย แล้วก็เป็นไพ่ในเรื่องของการที่เขาเรียกว่า คำพูด การติดต่อสื่อสารในเรื่องของการใช้ความคิด การตัดสินใจอะไรที่มันจะแบบว่า มันจะเป็นผลดีกับคุณ การตัดสินใจอย่างชาญฉลาด หรือการใช้คำพูดที่มันดีที่มันฉลาดหรือส่งผลที่มันดีในเรื่องของการงาน ส่งผลไปในทางที่มันดีในความสุขที่แบบว่า ใครบางคนจะรู้สึกดีในพลังงานของการงานมากขึ้นกว่านี้ใน energy ของไพ่พวกนี้ค่ะ มารับพลังงานบวกกัน มารับพลังงานบวกกัน มันมี energy ของโอกาสดีๆ แล้วก็ความสุข แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่มันใกล้เข้ามาใกล้ปลายปีเข้ามาเรื่อยๆด้วยอะมั้ง มันก็เลยทำให้มี energy ที่เป็นไพ่เงินก้อนอยู่ตรงนี้ในไพ่งานด้วย บางคนเนี่ยนะ มันอาจจะมีในเรื่องของเหมือนคล้ายๆกับว่า บางทีบางคนมีในเรื่องของการงานที่จะนำพามาในเรื่องของเงินก้อน เงินตกเบิก หรือเงินโบนัสอะไรแบบนี้มันบางทีมันไม่จำเป็นต้องเกิดในกันยานะคะ มันไปเกิดหลังจากนี้ได้ ทีนี้พลังงานนี้มันคือ energy แนวโน้มของโอกาสดีๆ ความสุขดีๆ ที่อยู่ในพลังงานของ energy ไพ่งานที่เป็นไพ่3ใบตรงนี้ในขอมาดูต่อมาของไพ่ energy ไพ่เงินหน่อยสิ พลังงานของแนวโน้มในไพ่การเงินจะเป็นอย่างไรสำหรับหลายๆท่าน พลังงานแนวโน้มในไพ่การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย พลังงานแนวโน้มในไพ่ของการเงินจะเป็นอย่างไร พลังงานแนวโน้มของไพ่การเงินจะเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อย แนวโน้มของไพ่การเงินของหลายๆท่านจะเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อยสิ พลังงานแนวโน้มของไพ่การเงินจะเป็นอย่างไร มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นช่วงพลังงานไพ่แบบนี้มันก็มี energy ที่บางคนอะคือบางคนมีในเรื่องของเขาเรียกว่า ความ จังหวะของการชะลอหรือจังหวะของการรอจังหวะของการที่ต้องผ่านช่วงเวลาแบบว่าติดขัดอะไรในเรื่องของการเงินบ้างหรือต้องเหมือนคล้ายๆแบบว่าพยายามในเรื่องของการเงินให้มันผ่านไปได้ในแต่ละเดือนหรือผ่านไปได้ทั้งปี เพราะมันมี energy ที่มีไพ่แฮงแมนด้วย มันมีการใช้เงินที่จะต้องใช้เงินอย่างมีสติใครบางคนที่มีประสบการณ์เรื่องของการเงินก็จะนำเอาประสบการณ์บางอย่างมาเหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้คุณแบบ จะต้องมีสติหรือต้องทำอะไรหรือต้องใช้อะไรจะต้องคิดอะไรหรือจะต้องอะไรที่แบบเกี่ยวกับในเรื่องเงินคือมีสติมากขึ้น แล้วก็รู้จักรอรู้จักไหมให้กับว่า บางเรื่องไม่ต้องรีบก็ได้หรือหมายแค่ว่าบางเรื่องไม่ต้องแบบรีบจ่ายหรือบางเรื่องไม่ต้องรีบแบบ รีบ ซื้อหรืออะไรคือเหมือนแค่มีสติจะต้องมีสติมากขึ้นกับพลังงานนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะไพ่ในวันนี้ energy มันไม่ได้มีไพ่เหรียญอะไรในไพ่พลังงานเงินไพ่มันมีลักษณะของอัศวิน ไม้เท้ามากับคิงถ้วยคือบางคนอาจจะมีช่วงเวลาโมเมนต์ที่ได้มีเหมือนแค่ว่า มีความสุข แบบมีความสุขเบาๆบ้างกับการที่แบบว่าได้มีโอกาสที่จะได้ซื้ออะไรที่ทำให้รู้สึกตัวเองพอใจ แต่ถามว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่ เด่นในเรื่องแบบว่าเงินก้อนโชคลาภหรืออะไรไหมก็อาจจะไม่ยังไม่ขนาดนั้นนะคะยังไม่ขนาดนั้นในโมเมนต์ของไพ่ชุดนี้ แล้วก็พยายามเหมือนแค่ว่ามีสติแล้วก็เขาเรียกว่ารอในเรื่องของเงินก้อนรอในเรื่องของโอกาสทางการเงินรอในเรื่องของเหมือนแค่ว่าการเข้ามาของการเงินอย่างใจเย็นและมีสติทีนี้ขอดูพลังงานของไพ่รักหน่อยสิ energy เนี่ยเป็นยังไง ขอดูพลังงานแนวโน้มของไพ่รักหน่อยค่ะพลังงานแนวโน้มของความรักของหลายๆท่านจะเป็นอย่างไร พลังงานแนวโน้มของความรักของหลายๆท่านนะคะจะเป็นอย่างไร พลังงานแนวโน้มความรักของหลายๆท่านจะเป็นอย่างไรขอดูหน่อย พลังงานแนวโน้มความรักของหลายๆท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูหน่อย งานแนวโน้มความรักของหลายท่านจะเป็นอย่างไรดูหน่อยสิ พลังงานแนวโน้มความรักของหลายๆท่านจะเป็นอย่างไรคะ ว้าว คือพลังงานมันไม่ได้มี energy ฟู่ฟ้าไพ่แบบใหญ่หวือหวาอะไร บางคนตรงนี้น่ะ ความรักบางท่านคือจะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาและเวลามากๆนะคะ เพราะว่าไพ่ในกองมี Wheel of Fortune ด้วย มันเป็น Divine Timing อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน Divine Timing ก็คือเหมือนแค่ว่าเป็นเรื่องของเวลา เป็นเรื่องของโชคชะตา Divine มันแปลว่าเหมือนคล้ายๆกับคำว่า Divine มันคือเหมือนคล้ายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Timing ก็คือเวลา เพราะฉะนั้นพลังงานของ Divine Timing อ่ะ บางครั้งพอเวลามันแปลเป็นไทยอ่ะ มันจะดูแบบแปลกๆ ตลกตลกนิดนึง แต่ถ้าพูดเป็นง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆ ภาษาบ้านๆคือหมายถึงว่า โชคชะตา ดวงอะไรแบบเนี้ย ก็ว่าไป นะคะ เป็นโชค เป็นจังหวะ ทีนี้ไพ่ energy มีไพ่นี้4เหรียญ 6เหรียญ แล้วก็1ไม้เท้าค่ะ energy ตรงนี้4เหรียญเนี่ยนะ คือมันมีคู่รักบางท่าน มันมีพลังงานรักบางคู่ที่มี energy ของความผูกพัน ความหวงแหนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็มีในเรื่องของ energy คู่รักบางคู่ที่จะมีในเรื่องของการแบบหวง การห่วง บางคนอาจจะมีพลังงานที่อย่างเช่นคุณหวง คุณหึง คุณผูกพันกับใคร หรือมีใครที่เป็น energy ที่แบบหึงหวงหวงห่วง ตัวพวกคุณอะไรแบบนี้ หรือมี energy พลังงานแบบนี้ในลักษณะความสัมพันธ์ของบางท่านที่ลิงก์กับไพ่พวกนี้ energy มีความผูกพัน กับคู่รักบางคู่โดยเฉพาะพวก energy ที่แบบว่าคู่รักที่รอ คู่รักที่รักใครที่เป็น energy อดีต คู่รักที่มีความผูกพันกับใครที่รู้สึกว่าลืมมันไปได้ยากหรือแม้กระทั่งบางคนที่มีความรู้สึกชอบใคร รอใคร รู้สึกดีกับใคร รักใครอะไรแบบนี้มันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้ energy ตรงนี้6เหรียญคู่รักบางคู่ต้องการการ balance กัน ต้องการการเขาเรียกว่า คือหมายแค่ว่ารักบางท่านเป็น energy ที่แบบเราไม่ต้องการแบบเราไม่ต้องการให้เรารู้สึกรักหรือรู้สึกให้ความรัก เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น เราต้องการรับความรู้สึก รับการ ได้รัก รับการเป็นที่รัก รับการใส่ใจ รับพลังงานที่มันเท่ากันอ่ะ มันมี energy ของคนที่ต้องการหรือปรารถนาพลังงานสิ่งนี้ ถ้าใครที่เป็นพลังงานความรักที่ดี energy แบบนี้ มันมีพลังงานของคู่รักบางคู่ถ้าคบหากันดีนะคะ มันมีพลังงานที่จูนกันได้ balance กันได้ มีความรัก มีความเสน่หา มีไฟเสน่หาอยู่ตรงนี้ มีความ spark อยู่ตรงนี้ที่มีให้กัน มีจี้ของความแบบเขาเรียกว่าบางคนคู่รักบางคู่ถ้าคบกันดีเป็นพวกคู่ที่แบบหายใจเข้าออกเป็นกันและกันได้ด้วยสำหรับบางท่าน มีไฟเสน่หา มีไฟกิเลสตัณหาอยู่ตรงนี้สำหรับ คู่รักบางคู่ ไม่ให้กับว่ามี passion ต่อกัน ถ้าเป็นคู่รักที่คบกันดี ทีนี้ energy บางท่านตรงนี้ คนบางคนตรงเนี้ย ใครบางท่านไม่ว่าจะเป็นคุณรอรักเก่ากลับมาให้มันจูนกันได้หรือเท่ากัน รักกัน balance กันอีกครั้ง หรือจะเป็นคนที่แอบชอบใครหรือรอพลังงานกับใคร มันมี energy ที่บางท่านตรงเนี้ยรอไฟแห่งรักให้เริ่มต้นขึ้น มันมีพลังงานดีๆ แนวโน้มอยู่ตรงนี้ที่มี energy ที่ดีรออยู่ค่ะสำหรับบางท่าน เพราะไพ่ในกองของคุณ Wheel of Fortune ถือว่าสวยแต่บางครั้งบางสิ่ง มันอาจจะมีเหมือนแบบเวลาของมันนะคะ อ่ะ เรียบร้อยอันนี้เป็น energy ของไพ่แบบรวมๆคร่าวๆตรงนี้ที่มาแชร์พลังงานให้กับหลายๆท่าน ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ